เปลี่ยนแล้วดีไหมดีครับ
ครับ
ที่จริงนะครับตัวตนของคุณสุจินต์น่ะจะอยู่หน้าที่ไหนอย่างไรอยู่ได้หมดแล้วเพราะว่าคุณสุจินต์เป็นคนรับผิดชอบงานถ้า 100% น่ะเต็มร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอบชัดเจนข้อที่1ข้อที่2เชิญครับ
ครับ เรื่อง การเงินนะครับ
การเงิน
ครับ
ตอบเลย ได้มาจ่ายไปสังเกตไหมครับ ได้มาจ่ายไปจะเก็บเงินก็เก็บไม่อยู่เพราะเป็นคนมีจิตใจดีเพราะฉะนั้นนะครับเราคือเราดูแลตัวเองให้แข็งแรงก่อนที่เราจะช่วยเหลืออะไรใครดูความเหมาะสมด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ตอบชัดเจนแจ่มแจ๋วเลยนะไปทำกุศลข้อหนึ่งครับเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกนะครับ
ครับ ครับ
เงินเล็กน้อยตามกำลังทำต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งอย่างน้อยหย่อนลงในตู้รับบริจาคหรือมูลนิธิต่างๆเมื่อทำแล้วจะเห็นและได้ยินในสิ่งที่ดีและไม่ดีเพื่อการแก้ไขนะครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
และขออนุญาตตอบ SMS นะครับคุณทวี53ปีการงานคู่ครองการเงินนะครับ งานจะรับผิดชอบแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะภาพปรากฏออกมามันตึงเกินไป คุณทวีครับผม หลิวลู่ลมปรับสภาพเหตุและผลด้วยความอ่อน ผมไม่ได้บอกว่าให้นะครับหย่อนนะฮะให้อ่อน แล้วมีความรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นงานไม่ใช่ปัญหามันอยู่ที่คุณทวีเป็นคนตรงเท่านั้นเองผมพูดแบบนี้คุณทวีจะทราบได้ดีนะฮะตั้งแต่เป็นเด็กชายทวีแล้วนะฮะคนตรงแบบนี้บางครั้งก็เป็นปัญหาเหมือนกันดาบสองคม คู่ครอง เหตุและผลกลางๆแต่อยู่แบบไหนอย่างไรก็ตามสมถะพอเพียงและเพียงพออยู่แล้วการเงินนะครับเป็นคนใช้จ่ายแบบเหตุและผลรู้คุณค่าของเงินแม้แต่เพียง1สลึงค่าเงินน้อยที่สุดไปถึง 1,000 บาท อะไรก็ตามนะครับซึ่งเป็นรายได้อะไรก็ตามซึ่งเป็นการทำแลกคุณทวีจะได้ในสิ่งนั้น เพราะว่าคุณทวีไม่เคยได้อะไรฟรีๆจากใครนอกจากคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดเกิดคุณทวีขึ้นมานะครับ ผมพูดเหตุและผลไปทำกุศลข้อหนึ่งคุณทวีไปทำกุศลเกี่ยวกับคนตาบอดหูหนวกนะครับท่านต่อไปครับผม ปรึกษาปัญหากับตุ้ยเอ็กซเรย์คนตาทิพย์ SMS 487 444 6 ครั้งละ6 บาทรายการสดเซ็นทรัลเชียร์นะครับ คุณณมยุรี 28 ปีนะครับงานเงินปีนี้จะได้แต่งงานไหม ตอบเลยย้อนหลังขึ้นมาก่อนแต่งงานได้ไหมมีภาพครับผมถ้าแต่งดีไหมดีครับผมแต่ต้องมีความพร้อม มีความพร้อมแบบนี้ใครก็ตอบได้มีนะครับบางท่านบางคู่บางครั้งบางคนเนี่ยพร้อมก็แต่งไม่ได้แต่นี่คุณมายุรีแต่งได้เมื่อมีความพร้อมงานเงินก็อยู่ในระดับกลางๆดีพอใช้ดีพอใช้ไปทำกุศลข้อหนึ่งคุณมายุรีครับไปทำกุศลเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือครับ รับโทรศัพท์จากทางบ้าน แม่ตอนนี้ระดับเครื่องเสียงนะครับหรือว่าเสียงเนี่ยแจ่มแจ๋วแล้วนะน้องตู่นะครับการแก้ไขด้วยเทคโนโลยีหรือบุคคลแจ่มแจ๋วแล้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
คล้ายสุดาค่ะ
คุณอะไรนะฮะ
คล้ายสุดา คล้ายสุดา
คล้ายสุดาโทรมาจากจังหวัดไหนครับคุณคล้ายสุดา
ค่ะ กรุงเทพค่ะ
แถวไหนครับกรุงเทพ
หนองจอกค่ะ
หนองจอกอายุเท่าไหร่ครับ
36ค่ะ ปีเถาะ
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับและเป็นคนวางตัวดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ผมพูดชัดเจนไหมครับ
ค่ะ อยากรู้เรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็คู่ครองด้วยค่ะ
งานเงินสุขภาพ 4ข้อเลยนะครับคนอื่นก็2ข้อนะครับ
ค่ะ อ่า
เอา6ข้อเลยไหมครับแถมให้อีก 2ได้ก็ดีเอาอีก10ข้อเลยนะครับข้อที่1 มา
<laughs> ได้ก็ดี ได้สิทธิ์นั้น
ขออนุญาตครับผมเป็นธรรมชาติถามมาอะไรก็ตามตะกี้นะครับข้อแรกอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ การเงิน
การเงินนะครับรูปแบบนี้นะครับคุณคล้ายอะไรนะฮะ
คล้ายสุดา
คุณสายสุดาเงินไม่ใช่ปัญหาเป็นคนใช้แบบเหตุและผลก็คือพอเหมาะพอควรอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าคนรอบข้างจะเข้ามาวุ่นวายนั่นแหละนะฮะจะช่วยอะไรใครก็ตามคุณคล้ายสุดาดูความเหมาะสมด้วยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ข้อที่2จะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะครับหรือจะเป็นสุขภาพเนี่ยภาพออกมาตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
อิสระ
อิสระหมายถึงอะไรครับ
ทั่วไป ก็นึกอยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
โอ้ดีครับนึกอยาก
เพราะ ความสามารถหลายด้าน
ใช่ครับและจริงๆด้วยนะครับความสามารถหลายด้านหลายด้านน้องตู่ฟังชัดใช่ไหมฮะความสามารถหลายด้านน้องตู่คือใครครับ ภาพเสียงแจ่มแจ๋วที่ออกไปในฝีมือของน้องตู่นะ <laughs> นะครับน้องยูเป็นผู้ถ่ายนะครับน้องปุ้มกำกับเวลานะฮะและในที่สุดแล้วบอกได้เลยความสามารถหลายด้านแบบนี้ในที่สุดฟังดีๆนะครับคุณคล้ายสุดา
ค่ะ
จะงงกับตัวเองเพราะมันจะมีรายได้เข้ามาแบบงงๆอ่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
งงๆหมายถึงบางทีเป็นคนกลางติดต่อบางทีอะไรก็ตามนะครับมันจะเข้ามาหลายด้านเหลือเกินเอาด้านที่ชัดเจน งานที่บอกอิสระอิสระอะไรก็ตามแต่เอาให้มันชัดมาสักหนึ่งอย่างสองอย่างนะครับ ไม่ฉะนั้นมันจะคาบเกี่ยวไปหลายด้านนะครับผมตอบแบบเหตุและผลทักษะวิทยาศาสตร์ในที่สุดคุณคล้ายสุดาเนี่ยเรื่องงานนะครับผมขอชมเลยนะมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งใช่ไหมครับและมีวาทศิลป์มีการพูดเจรจาต่อรองหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าวาจาเป็นเอกนะครับ ในที่สุด ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับมันจะอยู่ด้วยภาพของความเป็นสมถะ พอเหมาะพอควรเดี๋ยวดูสิครับการปล่อยวางการที่นะครับอะไรก็ตามเกิดเหตุผลความเขาเรียกว่าสมดุลทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นกับคุณคล้ายสุดานะครับ
ค่ะ
สุขภาพเป็นข้อสรุปแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ได้ไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับ
ไม่ไปค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปนะฮะอย่างน้อยที่สุดปีละ1ครั้งควรจะไปตรวจร่างกายนะฮะเดี๋ยวผมตรวจให้
ค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
โอเค
อะไรนะฮะ
พร้อม <laughs> โอเค
โอเคพร้อม คุณคล้ายสุดานะครับผม
วัยรุ่นวัยรุ่น
มะเร็ง
โอ้
มะเร็ง
ค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ เพราะมันไม่มายิง
มะเร็งไม่มี
อ่า
วัณโรคไม่มา
โอเค
โรคร้ายไม่มี
ค่ะ
แต่มันจะมีนะครับลมตีเป็นระยะระยะนะฮะ
อือฮึ
มันจะมีลมตีขึ้นมาบ้างนะครับต่อไปนี้อาหารทุกประเภทรับประทานอาหารย่อยสลายง่ายๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่มีโรคร้ายอันตรายมนุษย์ไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะครับผมแต่ระวังให้ดีนะครับผม ห้องน้ำเนี่ยแผ่นยางกันลื่นและราวเกาะในห้องน้ำมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีหรือไม่มีครับ
ไม่มี
ไปใส่ซะ1 วินาทีในห้องน้ำเปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
แผ่นยางกันลื่นราวเกาะในห้องน้ำราวเกาะนะครับไม่ใช่ราวตากผ้าที่เป็นอลูมิเนียมนะฮะต้องจะ
ค่ะ
ราวตากผ้าที่เป็นพลาสติกอะไรก็ตามหรืออลูมิเนียมที่จะต้องแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ไปใส่ซะผมคุยกับคุณคลายสุดาเนี่ยนะครับผมมีความสุขนะเพราะคุณคลายสุดาเป็นคนซึ่งไม่เอาเปรียบคนดำเนินชีวิตแบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวตนของตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับผม
ค่ะ
เป็นคนดีคนหนึ่งทีเดียวครับผมไปทำกุศลข้อหนึ่งนะกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับศาสนาที่นับถือศาสนาอะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ อิสลามค่ะ
อิสลามจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเกี่ยวกับทางอิสลาม1ข้อทำต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ให้โชคดีมีความสุขความเจริญครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
โชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณนิรดา34 ปีอาชีพที่อยู่อาศัยโชคลาภนะครับอาชีพออกมานะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะฮะคุณนิรดาครับไม่ว่าจะเป็นทุกประเภทเลยนะฮะที่จะเป็นอาหารผมใช้ว่าอาหารเนี่ยนะครับแล้วภาพปรากฏออกมาจะเป็นของทอด ปีกไก่น่องไก่หรือจะเป็นอาหารประเภทอะไรก็ตามนะครับนำมาทอดจะเป็นปลาหมึกจะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดอะไรโดดเด่นเลยนะฮะโบราณนี้เปรียบไว้ชัดเจนนะฮะเก่งดีอย่างเดียวเลี้ยงตัวได้และทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตได้จะทำอาชีพอะไรก็ตามอยู่ในขณะนี้ผมขออนุญาตนะครับภาพออกมาเกี่ยวกับของทอดทุกชนิด และก็จะเป็นรายได้ที่ดีที่อยู่อาศัยนะครับครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากผมเรียนด้วยความเคารพทุกครั้งและในที่สุดก็สมถะพอเพียงและเพียงพอโชคลาภนั่นแหละครับก็เกิดขึ้นเกี่ยวกับมนุษย์ไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ และถ้าทำธุรกิจตามที่ผมบอกไปเกี่ยวกับของทอดทุกประเภทจะเป็นเงินรายได้ที่มีความพอใจวงเล็บมากๆนะครับ ไปทำกุศลเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภทครับ และรายการนี้นะครับสนับสนุนโดยแชมเปี้ยนไคโตซานอาหารเสริมสำหรับพืชและสัตว์นะครับ เพิ่มผลผลิตพิชิตความจนเพื่อมวลชนเกษตรกรไทยครับ เอ็มไรเกรดเพชรธาตุอาหารเสริมสำหรับพืชสูตรเข้มข้นครับผมเพิ่มผลผลิตเพิ่มกำไรปรับสภาพดินพิชิตความจน เครื่องดื่มสมุนไพรบาลานเซ่บาลานเซ่ช่วยให้สุขภาพดีดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ และบียังโก ออริเจนนะครับคอลลาเจน 100% จากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกลึกขนาดไหนอย่างไรก็ตามต้องพิสูจน์กันนะฮะแต่ที่แน่ๆสุขภาพจะดีครับดับเบิลโดบกาแฟสำเร็จสูตรเข้มข้นสำหรับท่านชายเพิ่มความมั่นใจให้ชายชาตรีที่แม่บ้านควรมีไว้ประจำบ้านนะครับปรับเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วครับตอนนี้ 12 นาฬิกาก็คือเที่ยงตรงถึงบ่าย 2 เบอร์โทรศัพท์ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ขอ <coughs> อนุญาตครับ 029840114 นะครับและ 029840115 นะครับชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บคนตาทิพย์เอ้ยขออนุญาตครับแหมเข้าตัวเลยคนตาทิพย์ .net ชมรายการย้อนหลัง www central channel นะครับ INTH นะครับ แม่ตัวเอ็กซเรย์ SMS 4874446 นะครับ และ www.kontatip.net ตอนนี้นะครับผม 19,60,000 กว่าคนแล้วนะฮะที่ท่านให้เกียรติเข้าไปในเว็บไซต์นี้ติดต่อส่วนตัวนะครับ 0814568913 0863183708 และ SMS นะครับ 4874777 นะฮะท่านที่เกิดวันอาทิตย์กด 1 มาเกิดวันจันทร์กด 2 วันอังคารกด 3 ส่งมาที่ 4874777 นะฮะและแล้วในที่สุดจะตีกลับไม่ถึงภายใน 10 วินาทีนะครับ 4874777 นะฮะสุขภาพร่างกายการงานการเงินทุกอย่างที่เหมาะสมกับท่านจะปรากฏขึ้นนะครับและเวลาหมดแล้วครับติดตามชมรายการได้นะฮะทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงวันนี้ผมเต็กซ์เลพร้อมทีมงานทุกคนของเซ็นทรัลเชนนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ชมรายการผ่าทะลุกรรมอยู่ในขณะนี้พร้อมครอบครัวจงมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งแข็งแรงให้โชคดีนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปนะครับกราบสวัสดีครับกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงครับสวัสดีครับ